ตัดเกรดแข้งหงแดง หลังเกมบุกเฉือนเบิร์นลีย์หนึ่งประตูต่อศูนย์โดยเรามาเริ่มที่ผู้รักษาประตูนะครับอลิสซงเบเกอร์หกคะแนน โดยในเกมนี้อลิสซงถือว่าไม่มีงานให้ต้องทำมาก หลังจากทัพเบิร์นลีย์ไม่ค่อยมีโอกาสได้บุกขึ้นมาทำประตู และต่อมาทางด้านของแบ็คขวาโดมินิกโซบอสไลเจ็ดคะแนน โดยในช่วงแรกโซบอสไลต้องรับหน้าที่แบ็คขวา และในช่วงกลางครึ่งหลังโซบอสไลก็ต้องกลับไปเล่นเป็นกองกลางนะครับ ซึ่งเจ้าตัวพยายามหาโอกาสยิงไกลหลายครั้ง และยังสามารถช่วยเพิ่มพลังในแผงมิดฟิลด์ได้อีกด้วย และต่อมากับเซนเตอร์แบ็กคนที่หนึ่งอิบราฮิมาโกนาเต้ หกจุดห้า คะแนน โดยในเกมนี้โกนาเต้สามารถเอาชนะการดวลกับแนวรุกของทัพเบิร์นลีย์ได้หลายครั้ง และยังเล่นได้แข็งแกร่ง แต่ว่าเจ้าตัวก็ยังมีบางจังหวะที่เล่นได้เชื่องช้า และต่อมากับเซนเตอร์แบ็กคนที่สองเฟอร์จิลฟานไดหกจุดห้า คะแนน โดยในเกมนี้ฟานไดถือว่าคุมแผงแนวรับได้ดี และเจ้าตัวยังไม่มีจังหวะผิดพลาด และต่อมากับแบ็กทางด้านซ้ายมิลอสเคอร์เคส สี่จุดห้า คะแนน โดยในเกมนี้เคอร์เคสถือว่าเติมเกมบุกได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และยังไปโดนใบเหลืองจากการไปพุ่งล้มเพื่อเอาจุดโทษ และในสุดท้ายก็ถูกเปลี่ยนออกในช่วงท้ายครึ่งแรกนั่นเอง และต่อมากับมิดฟิลด์ตัวรับคนที่หนึ่งไลอันกาเฟนแบตเจ็ดคะแนน โดยในเกมนี้กาเฟนแบตถือว่าเล่นได้อย่างแข็งแกร่ง สามารถเอาชนะคู่แข่งและคุมแดนกลางได้อย่างยอดเยี่ยม และต่อมากับมิดฟิลด์คู่กลางคนที่สองอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์หกคะแนน โดยในเกมนี้แม็กอลิสเตอร์ถือว่ายังอาการไม่ค่อยดีนัก จึงทำให้เจ้าตัวเล่นได้ไม่เต็มที่ และโดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่พักครึ่ง และต่อมากับตัวรุกทางด้านขวาโมฮัมเหม็ดซาร่าหกคะแนน โดยในเกมนี้ซาร่าถือว่าไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ แต่ว่าในช่วงท้ายเกม เจ้าตัวก็รับบทยิงจุดโทษ ซึ่งยิงเข้าไปแบบเฉียบคม จึงทำให้ทีมสามารถเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเอง และต่อมากับกองหน้าตัวต่ำฟอร์เรนเวียตหกคะแนน โดยในเกมนี้ฟอร์เรนเวียตพยายามหาพื้นที่เพื่อสร้างโอกาส แต่ก็ไม่สามารถคุกคามแนวรับของเจ้าถิ่นได้มากพอ และต่อมากับตัวรุกทางฝั่งซ้ายโกดี้กักโปหกคะแนน โดยในเกมนี้กักโปพยายามตัดเข้าในเพื่อหาโอกาสยิง และโอกาสเปิดบอล แต่ว่าเจ้าตัวก็ดูเหมือนว่าจะทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ และต่อมากับกองหน้าตัวเป้าอูโกเอเกติเก้หกคะแนน โดยในเกมนี้เอเกติเก้โดนกองหลังของเจ้าถิ่นตามประกบติดทั้งเกม ซึ่งทำให้เจ้าตัวมีโอกาสไม่มากในการจบสกอร์นั่นเอง และต่อมาเรามาดูตัวสำรองที่ได้ลงสนามกันบ้างนะครับแอนดี้โรเบอร์สัน หกจุดห้า คะแนน โดยโรเบอร์สันลงมาไม่นานก็ได้โอกาสยิง และเจ้าตัวยังสามารถช่วยเกมรุกได้หลายครั้ง ต่อมากับตัวสำรองคนที่สอง คอนเนอร์แบดลีย์ หก คะแนน โดยในเกมนี้แบดลีย์ถือว่าลงมาเติมเกมได้ดี สามารถทำให้แนวรุกทางฝั่งขวาดูมีชีวิตชีวามากขึ้น และต่อมากับตัวสำรองคนที่สาม เฟียเดโกเคียซ่า หก คะแนน โดยในเกมนี้เคียซ่ามีโอกาสมงบอลแบบจะๆแต่ว่าเจ้าตัวก็มงหลุดกรอบไปนั่นเอง และต่อมากับตัวสำรองคนที่สี่ เจเรมี่ฟิงปง หกจุดห้า คะแนน โดยฟิมปงมีโอกาสเติมขึ้นไปยิง ซึ่งก็เกือบเปลี่ยนเป็นประตูได้ และนอกจากนี้ยังสามารถช่วยทำให้ทีมได้จุดโทษอีกด้วย และต่อมากับตัวสำรองคนสุดท้าย ลิโอ เอ็นกูโมฮา โดยเอ็นกูโมฮานะครับถือว่ามีเวลาอยู่ในสนามน้อยไปหน่อย ทางเราจึงไม่สามารถให้คะแนนได้นั่นเอง และนี่ก็คือการตัดเกรดแข้งหงแดงนะครับ หลังจากบุกไปเฉือนเบิร์นลีย์หนึ่งประตูต่อศูนย์ที่สนามเทิร์ฟมัวนั่นเอง